สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับครูบิ๊กนางสาวศศิธร พจนธรรมรงค์นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเห็นไหมคะ ข้างหน้าครูบิ๊กมีอุปกรณ์หลากหลายอย่างเลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ครูบิ๊กจะชวนเด็กๆมาทำการทดลองนั่นเองค่ะ ซึ่งวัสดุอุปกรณ์ที่จะใช้นะคะนี่ค่ะ อย่างแรกนะคะ ปากกาสีดำค่ะ เห็นไหมคะครูบิ๊กมีหลายแท่งเลย นี่ 1 2 3 หลากหลายแท่งเลย อย่างที่2นะคะเด็กๆ นี่ค่ะ ก็คือกระดาษกรองที่คุณครูบิ๊กได้เตรียมไว้ให้นะคะ อย่างที่3ค่ะ น้ำเปล่าค่ะเด็กๆ อย่างที่4หลอดหยดค่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายคือนี่เลยค่ะ ผ้าเช็ดมือหรือผ้ากันเปื้อนก็ได้นะคะ ขั้นตอนในการทดลองนะคะ ขั้นแรกนะคะ ให้เด็กๆนี่ค่ะนำปากกามาวาดรูปลงไปในนี่เลย กระดาษที่เด็กๆมี เดี๋ยวคุณครูบิ๊กจะวาดรูปนะคะ ปากกาด้ามนี้นะ อันนี้คือปากกาด้ามนี้ ด้ามที่2นะคะ ด้ามที่2นี่คือปากกาด้ามที่2นะคะเด็กๆ แล้วด้ามสุดท้ายด้ามนี้เลยนะคะ นี่คือปากกาด้ามที่3ค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะเด็กๆ คุณครูบิ๊กจะใช้นี่เลยค่ะ น้ำเปล่า เดี๋ยวเด็กๆมาดูใกล้ๆเลยนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ครูบิ๊กจะใช้นี่นะคะ หลอดหยด ดูดน้ำขึ้นมาเลยค่ะเด็กๆ แล้วเดี๋ยวเราลองหยดลงนะคะ แผ่นแรก 1 2 3 4 5 เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะ หยดแผ่นที่2เลย 1 2 3 4 5 แผ่นต่อมาค่ะ แผ่นสุดท้ายแผ่นที่3 1 2 3 4 5 แล้วเด็กๆลองมาสังเกตดูทีละแผ่นนะคะ เด็กๆลองสังเกตแผ่นแรกเลย เด็กๆเห็นไหมคะว่าครูบิ๊กใช้แค่ปากกาด้ามนี้ด้ามเดียว แต่ผลที่ออกมาเห็นไหมคะ นี่เลยค่ะ มันปรากฏสีหลายสีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีฟ้า สีแดงอยู่ข้างใน แล้วก็สีอะไรอีกก็ไม่รู้ เต็มไปหมดเลยค่ะ นี่นะคะครูบิ๊กใช้แค่ด้ามนี้นะ ด้ามที่สองค่ะ ด้ามนี้ก็เหมือนกัน มันจะมีสีฟ้าอยู่ค่ะ สีแดงด้วย สีอื่นๆอีก นี่นะคะครูบิ๊กใช้แค่ปากกาด้ามนี้ด้ามเดียวเลย แล้วแผ่นสุดท้ายค่ะ แผ่นนี้ นี่นะคะ แผ่นนี้ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยค่ะเด็กๆ ครูบิ๊กวาดรูปยังไง ก็ยังเป็นแบบนั้นนะคะ เด็กๆคะที่มันเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราใช้ปากกาที่ต่างกันนะคะ อย่างปากกาด้ามนี้ใช่ไหมคะ ที่เราวาดรูปภาพนี้ เป็นปากกาที่ไม่กันน้ำนะคะ จึงทำให้สีที่อยู่ข้างในปากกาสีดำออกมาเลยค่ะ ไหลออกมาเป็นสีหลากหลายสีเลยนะคะ แล้วก็ส่วนรูปนี้เป็นปากกาที่กันน้ำนะคะ เวลาเราวาดรูปและโดนน้ำมันก็เลยไม่เกิดสีอะไรเลยค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆว่าในสีดำไม่ใช่มีแค่สีดำ มันมีสีหลากหลายสีเลยนะคะ ที่ผสมกันแล้วกลายเป็นสีดำค่ะ ค่ะสำหรับความลับของเจ้าสีดำตอนนี้เด็กๆก็ทราบแล้วใช่ไหมคะว่าภายในสีดำมีสีหลากหลายสีซ่อนอยู่ในนั้นนะคะ เมื่อรวมตัวกันเข้ามันก็เลยรวมกันกลายเป็นสีดำนั่นเองค่ะเด็กๆ ค่ะสำหรับการทดลองวันนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆคะเด็กๆอย่าลืมให้ท่านผู้ปกครองนะคะ ถ่ายภาพถ่ายคลิป ขณะที่เด็กๆทำการทดลอง แล้วก็เด็กๆคะอย่าลืมนี่นะคะ บันทึกผลการทดลองของเด็กๆนะคะว่าเป็นยังไง อุปกรณ์มีอะไรบ้าง ขั้นตอนเป็นยังไง และผลการทดลองของเด็กๆออกมาเป็นยังไงสำหรับการทดลองเรื่องความลับของสีดำก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย